ที่อาสาพิสูจน์ความจริงกับหมอหมูหรือว่ารองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมสวนะคะถึงกรณีการวูบหมดสติก่อนจะเสียชีวิตในเวลาต่อมาไม่ว่าจะจากอุบัติเหตุหรือแม้กระทั่งกรณีที่วูบไปรอบหนึ่งฟื้นมาแล้ววูบสุดท้ายเนี่ยไม่ฟื้นแล้วก็ตามค่ะ
ครับ
เริ่มต้นกันที่กรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อคุณลูกก่อนเลยนะคะก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้างพุ่งเข้าชนกำแพงบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านพงเพชรตำบลเนินพระที่อำเภอเมืองระยองค่ะเป็นเหตุให้คนขับเสียชีวิตสภาพศพนั้นมีเลือดออกปากจมูกแล้วก็ปัสสาวะราดนะคะด้วยความเคารพค่ะนำศพส่งพิสูจน์หาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลระยองส่วนลูกชายสองคนนั้นอายุสามขวบกับสิบขวบนั่งมาด้วยกับคุณพ่อได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะน้องทั้งสองเล่าว่าพ่อกำลังจะพาไปกินข้าวแต่มาถึงจุดเกิดเหตุอยู่ๆพ่อวูบฟุบลงกับแฮนด์รถจักรยานยนต์ก่อนรถจะเสียหลักพุ่งเข้าชนต้นไม้ร่างร่วงตกลงมาที่พื้นแล้วก็แน่นิ่งไปค่ะตอนแรกเด็กๆคิดว่าพ่อแค่เป็นลมแล้วก็สลบพยายามเรียกแต่ไม่ตื่นจนชาวบ้านเข้ามาช่วยค่ะ
ครับต่อมานะครับเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ขณะเกิดเหตุนะครับโดยผู้เสียชีวิตขณะขับขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างมากับบุตรชายทั้งสองนะครับที่นั่งอยู่บนพ่วงข้างจู่ๆก็วูบหมดสติกระทันหันจนศีรษะฟุบลงไปที่แฮนด์ของรถจักรยานยนต์แล้วก็พุ่งชนกับกำแพงบ้านและต้นไม้เบื้องต้นเนี่ยตำรวจสรุปผลชันสูตรว่าเสียชีวิตจากการหมดสติจากโรคประจำตัวนะครับก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นส่วนสาเหตุการเสียชีวิตรอผลชันสูตรอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะและช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีกรณีน่าสลดใจจากการวูบอีกครั้งนะคะคราวนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับนักวิ่งคนหนึ่งนะคะที่ปกติเนี่ยเขาวิ่งอยู่ที่สวนลุมพินีค่ะโลกออนไลน์ก็มีการแชร์นะคะโพสต์จาก Facebook ของนักวิ่งหนุ่มรายนี้ก็คือคุณทัพปกติเนี่ยไปซ้อมวิ่งอยู่ที่สวนลุมจนกระทั่ง สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาด้วยความอ่อนล้าแล้วก็พักผ่อนน้อยหลังจากวิ่งอยู่เนี่ยวูบไปนะคะตื่นมาก็เห็นคนรายล้อมเพื่อช่วยปฐมพยาบาลแต่สุดท้ายสามวันต่อมาวูบอีกครั้งคราวนี้เนี่ยไม่ฟื้นแล้วนะคะเสียชีวิตค่ะ ซึ่งอาการวูบหมดสติกระทันหันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่วิ่งได้สุขภาพแข็งแรงดีแบบนี้นะคะเกิดจากเหตุการณ์ใดบ้างรวมไปถึงอุบัติเหตุที่เราเล่าก่อนหน้านี้ด้วยจะมาสอบถามรายละเอียดกับหมอหมูตอนนี้อยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะหมอหมูคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางรายการด้วยครับ
ครับหมอหมูครับไปกรณีแรกกันก่อนเลยนะครับท่านผู้เสียชีวิตจากการขับซาเล้งพ่วงข้างแล้ววูบหมดสติไปชนกำแพงไปชนต้นไม้ข้างทางจนเสียชีวิตหมอหมูวิเคราะห์ว่ายังไงครับเรื่องนี้ครับ
ครับผม ครับผมคือต้องเรียนอย่างนี้ครับผมว่ากรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันนะครับเนื่องจากว่าโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยการเสียชีวิตอย่างกระทันหันในขณะที่มีกิจกรรมอยู่นะครับคำว่ากิจกรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายขับรถหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราเจอได้บ่อย
ครับ ครับ
ว่าสาเหตุสำคัญที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่มาจากโรคหัวใจ นะครับแล้วก็โรคหัวใจที่มีผลทำให้เกิดอาการแบบนี้มากที่สุดที่เราพบในประเทศไทยและจริงๆทั่วโลกด้วยนะครับก็คือ
ครับ
ค่ะ
โรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดจากเส้นเลือดหัวใจตีบตัน ซึ่งถามว่าอาการพวกนี้จริงๆแล้วเนี่ยคนโดยทั่วไปเนี่ยทราบดีนะครับว่ามันจะมีอันตรายแค่ไหน แต่หลายคนไม่ทราบว่าตัวเองเป็น
ครับ
เนื่องจากว่าไม่ได้มีการตรวจวิธีการตรวจโดยทั่วไปที่แบบเราเวลาไปตรวจสุขภาพประจำปีเราจะไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็อาจจะไม่เจอก็ได้นะครับเพราะถ้าเกิดไม่มีลักษณะที่มีผิดปกติมาก
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
หรือแม้กระทั่งว่าในกรณีบางคนไปเดินสายพานก็อาจจะยังไม่เจอชัดเจนก็มีนะครับเพราะในกรณีแบบนี้มันจึงทำให้เกิดอาการได้บางคนเนี่ย
ค่ะ
จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ บางคนก็มีอาการเจ็บหน้าอกก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับมีเอ่อเป็นโรคกระเพาะ ก็ทานยาโรคกระเพาะ
ครับ
พอหายก็ไม่ได้ไปพบแพทย์บางคนเจ็บหน้าอกก็นอนพักก็หายก็ไม่ไปพบแพทย์สุดท้ายเนี่ยอาการพวกนี้พอมันสั่งสมขึ้นมานะครับท้ายที่สุดเนี่ยพอเส้นเลือดหัวใจมันตีบโดยปกติเส้นเลือดหัวใจเนี่ยถ้าตีบในระดับหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เลือดไม่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ
ครับ
พอไม่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยหัวใจจะ ตายในส่วนตรงที่ไม่ไปเลี้ยงแล้วถ้าเกิดเป็นส่วนที่มีผลต่อการเต้นหัวใจมันจะทำให้เกิดอาการวูบแล้วก็หมดสติ นะฮะแล้วก็ล้มลง
ครับ
แล้วอาจจะเสียชีวิตอย่างกรณีของคุณที่ รถซาเล้งนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยพอไปตรวจสถานที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีข้อสงสัยเนื่องจากว่าเห็นเลือดออกจากปากออกจากจมูกแล้วก็มีปัสสาวะราดก็สงสัยว่าเอ๊ะรายนี้เนี่ยจริงๆเป็นลักษณะการถูกทำร้ายหรือไม่
ครับ ครับ
แต่พอไปตรวจดูกล้องวงจรปิดก็พบว่าขับรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็เกิดวูบนะครับซึ่งไอ้บาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่มีเลือดออกบริเวณปากกับจมูกเนี่ยก็น่าจะมาจากลักษณะการวูบแล้วศีรษะนะครับใบหน้าเนี่ยไปกระแทกกับแฮนด์รถ ในขณะเดียวกันในเรื่องของปัสสาวะราดเนี่ย
ครับ
นะครับโดยปกติทั่วไปการเสียชีวิตอย่างกระทันหันเนี่ยพบได้เป็นปกติเลยนะครับซึ่งมันไม่เชื่อมโยงกับโรคใดเลย นั่นคือหลังจากที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันเนี่ยกล้ามเนื้อหูรูดอาจจะมีการคลายตัวกระทันหัน
ครับ
ทำให้ปัสสาวะเนี่ยราดออกมานะฮะในขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งที่ วิ่งแล้วเกิดอาการวูบคำว่าวูบเนี่ยนะครับในภาษาที่เราใช้กันบางครั้งบางคราวก็บอกว่าวูบหน้ามืดทานอาหารน้อยนะครับความดันต่ำ
ครับ
แต่แน่นอนอันนั้นนะอาจจะไม่อันตรายมากแต่คุณต้องไปตรวจแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีลักษณะการวูบแล้วมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการเจ็บหน้าอกด้วยหรือมีเหงื่อออกในปริมาณที่มากกว่าปกติกรณีแบบนี้ให้สงสัยเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจ อันนี้ก็ต้องไปตรวจรักษาซึ่งก็คาดว่าในกรณีของคนที่วิ่ง นะครับแล้วเกิดอาการวูบเสียชีวิตก็น่าจะมีผลมาจากโรคหัวใจเช่นกัน
ครับ
นะครับทั้งสองกรณีจึงมีความคล้ายคลึงกันครับ
อืมค่ะ
หมอครับแล้วเราจะตรวจสอบได้ยังไงครับว่าเราเป็นภาวะของหัวใจแล้วครับว่า เริ่มที่จะมีอันตรายกับร่างกายของเราแล้วหัวใจตีบเส้นเลือดตีบไปเลี้ยงสมองไปเลี้ยงหัวใจไม่ทันเป็นเหตุให้เราวูบหมดสติเนี่ยครับหมอครับ
ครับผมผมนี่เคยมีประสบการณ์ส่วนตัวนะครับมีคนที่แบบเป็นรุ่นพี่ที่นั่งทานข้าวด้วยกันเจอหน้ากันทุกวันนะครับวันดีคืนดีรุ่นพี่คนนี้ก็มาเล่าให้ผมฟังบอกว่ามีอาการรู้สึก
ครับ
เจ็บเจ็บแน่นที่หน้าอกเหมือนเจ็บกล้ามเนื้อ ผมก็ตั้งคำถามว่าไอ้เจ็บแน่นหน้าอกตรงนั้นเนี่ยนะครับที่เป็นเนี่ย เจ็บกลางอกใช่ไหม
ครับ
เป็นครั้งหนึ่งเนี่ยมากกว่าหนึ่งนาทีไหม ถ้ามากกว่าหนึ่งนาทีนี่อันตรายนะครับอันที่สองนะครับอาการเนี่ยมันมีปวดร้าวไปที่กรามหรือไหล่ข้างซ้ายหรือไม่
ครับ
ถ้ามีเนี่ยก็อันตรายมากขึ้นแล้วเวลาเป็นมันมีลักษณะเหงื่อออกเหงื่อท่วมขึ้นมาด้วยหรือเปล่า ถ้าใช่ทั้งสามข้อเนี่ย ต้องรีบโรงพยาบาล
ครับ
วันนั้นผมนั่งทานแล้วทานข้าวกับรุ่นพี่คนนี้นะครับตอนเที่ยง บอกรุ่นพี่คนนี้ไป เย็นวันนั้นเนี่ยเราไม่ได้คุยกัน
ครับ
หายไปหนึ่งสัปดาห์ นะครับซึ่งปกติต้องเจอกันแล้วก็ไม่ได้เจอสุดท้ายมาเจอรุ่นพี่บอกว่าอาการตรงอย่างที่ผมบอก
ครับ
จึงไปพบแพทย์ แพทย์เนี่ยทำการตรวจโดยเร่งด่วนด้วยการไปเดินสายพานด้วยการตรวจนะเอ็กโคนะครับหรือทำอื่นๆจนพบว่ามีเส้นเลือดหัวใจตีบตัน แล้วเริ่มจะมีการหัวใจตายด้วยเพราะฉะนั้นจึงอยากฝากนะครับไปยังทุกท่านว่าใครก็ตามที่มีอาการรู้สึกจุกแน่นหน้าอกเนี่ยอย่ามองเป็นเรื่องแบบ
ครับ
โรคกระเพาะหรืออะไรก็ตามให้พยายามสังเกต แล้ววันนี้การเข้าถึงการรักษาพยาบาลไม่ได้ยากนะครับถ้า
ครับ
ค่ะ
เรารู้สึกมีอาการ เจ็บแน่นหน้าอกมีอาการปวดร้าวไปกรามหรือไหล่ข้างซ้ายมีอาการหยอกให้รีบไปโรงพยาบาลครับทุกนาทีมีค่าเพราะว่าโอกาสเสียชีวิตมีสูงครับ
ครับรู้ก่อนรักษาก่อนใช่ไหมครับวิธีการรักษาคุณหมอ
ค่ะ
ครับ
เขาจะทำกันยังไงครับ
มีหลากหลายวิธีครับถ้าเกิดว่าเป็นวิธีโดยปกติทั่วไปถ้าเข้าไปที่โรงพยาบาลเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นผ่าตัดนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีลักษณะของเส้นเลือดที่ตีบมากนะครับแต่ถ้าเส้นเลือดที่ตีบมากเนี่ยก็อาจจะมีลักษณะการผ่าตัดบายพาสเส้นเลือดหัวใจหรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนั้นก็เป็นขึ้นอยู่ดุลพินิจของแพทย์ที่จะทำการรักษาครับ
ครับ ครับก็ขอเตือนหลายคนเลยนะครับที่ชอบออกกำลังกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่เสียชีวิตนะครับท่านไปวิ่งแล้วก็สามวันก็มาวิ่งอีกทีนึงมีการวูบครั้งหนึ่งแล้วก็มามีการวูบอีกครั้งหนึ่งตรงนี้เนี่ยเขาคิดว่าร่างกายเขาแข็งแรงเขาจึงออกมาวิ่งต่อหมอคิดยังไงครับเรื่องนี้ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับคือโดยปกติเนี่ยเรื่องของหัวใจเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเรื่องของแค่ร่างกายแข็งแรงนะครับเพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะส่วนเพราะร่างกายภายนอกดูแข็งแรงแต่หัวใจเนี่ยถึงแม้จะแข็งแรงแต่เส้นเลือดมันมีการตีบเนี่ย
ครับ
นะอันนี้ก็มีโอกาสเสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นก็เสียชีวิตในคนที่แข็งแรงนี่แหละครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดูจากอาการอื่นๆภายนอกได้ทั้งหมดยกเว้นอาการที่เล่ามาทั้งหมดนี่แหละครับที่จะเป็นตัวชี้ได้ว่ามีโอกาสที่จะเกิดกับหัวใจครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับขอบพระคุณครับหมอครับ
ครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมทางรายการนะครับ
ครับ
ค่ะ